โดนปิดเสียงคลิปทำยังไงดี หลายคนนะคะ โดนขึ้นว่าละเมิดเสียงหรือบางทีก็ขึ้นเป็นกากบาทตรงรูปลำโพงของคลิปนั้นเลยนะคะ จริงๆมีวิธีแก้ค่ะแบบสองขั้นตอนนะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปค่ะ ไปดูกัน
ค่ะหลายคนถูกปิดเสียงนะคะของคลิปนะ ที่เราเห็นกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนเพลงใหม่ได้เลย แสดงว่าเพลงที่เราเลือกใช้เนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ ตอนนี้ค่ะ ถ้าเป็นบางคลิปเนี่ยมีให้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ เช่นอ่ะสมมติว่าครูกดเข้าที่คลิปนี้นะคะ และเราก็มาที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เสียงถูกลบออกนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่เขาจะบอกว่าเสียงถูกลบออกไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเพลงใหม่อ่าได้ก็กดตรงคำว่าเปลี่ยนเสียงตรงนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ พอกดเปลี่ยนเสียงเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเลือกเพลงใหม่ได้เลยนะคะ เราก็ลองดูละกันค่ะว่าจะเลือกเพลงไหน ถ้าถ้าเราก็เลือกอันนี้ไปเลย นี่ แล้วก็กดโพสต์ไปเลย เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนเสียงให้เนาะ แล้วตรงนี้มันก็จะจะหายไปนี่กำลังอัปโหลดวิดีโอด้วยเสียงใหม่เพื่อน ก็รอดูนะคะว่าเปลี่ยนแล้วโอเค แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนแล้วก็จะโอเคค่ะ
เป็นไงคะ รู้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องตั้งอะไรตรงไหนยังไงนะคะ หรือแม้กระทั่งคลิปที่โดนปิดไปแล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนเพลงใหม่ได้ด้วย โอ้ ไม่ต้องมาปิดเป็นส่วนตัวอีกแล้ว ไม่ต้องมาลงใหม่ให้เสียเวลาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นรีบดูนะคะว่าคลิปไหนของเราที่มีกากบาทอยู่ตรงลำโพง รูปลำโพงแบบนี้ก็รีบไปแก้กัน ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกผู้คนที่ยังไม่รู้นะคะว่า ตอนนี้สามารถแก้ได้แล้วนะคะ ถ้าคลิปถูกปิดเสียงจ้ะ